ฟังเพลงร้องสดกับท้องทุ่งนา สาวโพธาราม คนสวยโพธาราม คนงามแห่งนี้ หน้าตาสวยดี สวยดีเป็นที่ฝันใฝ่ พี่ฝากรักน้อง ทั้งสี่ห้องหัวใจ น้องจะรู้บ้างไหม ว่าใครคนหนึ่งถามหา คนสวยโพธาราม คนงามที่ฝัน คิดถึงทุกวัน ทุกคืนพี่ฝันเห็นหน้า พี่ครวญคะนึง คิดถึงอยากเห็นหน้าตา พี่เฝ้าแต่ภาวนา ให้ได้น้องมาสมดังใจ โพธาราม เหมือนโพงามร่มเย็น ตัวพี่เหมือนเช่น เป็นผู้อาศัย คนโพธาราม น้องคงจะงามน้ำใจ รับรักสักหน่อยได้ไหม อาศัยอยู่ในร่มโพ สาวโพธาราม ขอให้มีความสุขครับ